ตำแหน่งของเขาตอนนี้เลย สวัสดีครับ แฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เมือง Pheonix Arizona ซึ่งวันนี้มันมันจะเป็นการประท้วงรอบใหญ่นะครับ คืออ่ะอย่างเนี้ยก็คือแบบเมือง Phoenix นะ แล้วหลายๆเมืองที่แบบว่าแบบกำลังจะประท้วงกันเขาจะมารวมกันในงานของวันเนี้ยตรงนี้เลยครับในจุดๆนี้ครับทุกคน เรากำลังจะยืนตรงที่ มันจะเป็นการประท้วงกันรอบที่ใหญ่ที่สุดที่ Arizona ครับทุกคน ซึ่งเอาจริงๆนะครับก็แบบสังเกตได้ว่า อันนี้นะเขาได้เตรียมมา คือตรงนี้เขาจะมีแบบพวก speaker นะฮะเขากำลังจะพูดนะ ตอนนี้ เขากำลังจะพูดว่าเขาจะมีการเปลี่ยนไปอย่างยิ่งใหญ่เลยครับทุกคนก็สังเกตได้ว่ามันจะมีตำรวจที่มาแล้วด้วยครับทุกคนมันก็ความรู้สึกของแฮตตอนนี้ก็คือแบบว่าแบบอันนี้คือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะแบบการประท้วงกันที่อื่นหรือรอบอื่นนะอันนี้คือมันจะเป็นงานใหญ่จริง ๆ ครับทุกคนแฮทเองก็คิดว่าคงไม่ไม่ได้มีไม่มีอะไรรุนแรงนะจริงๆอ่ะแต่ว่าคือแบบคนอ่ะเขาเริ่มแบบว่าแบบ หัวร้อนใจร้อนกันนะจริง ๆ แล้วอ่ะแต่มากกว่านั้นเขาต้องการแบบการเปลี่ยนแปลงด้วย เขาก็จะทำยังไงก็ได้ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมารับชมการประชุมกันตอนนี้เลยครับ ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคน คนมาเยอะมากเลยจริง ๆ ครับทุกคนไปดูกันครับไป อ่าตรงนี้มันจะมีตำรวจนะฮะ แล้วคือแบบอย่างเนี้ยเลย คือมันจะมีตำรวจตั้งแต่แรกเลยวันนี้ครับทุกคน
About being counted in the census and voting. We got stuff. And national lawyers.
โอเคทุกคนคือตอนเนี้ยเขากำลังจะให้เรารวมตัวกันตรงนู้นเลย เราจะเริ่มเดินแล้วครับอ่าสิ่งที่เขาได้เน้นนะในวันนี้ก็คือแบบอ่าประท้วงการอย่างสันติเลยครับก็มันจะเป็นจุดเด่นที่มันสำคัญมากเลยจริงๆอะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะมีตำรวจแล้วใช่ไหมคือเขาอยากให้ทุกคนรู้ว่าเออ เราควบคุมตนเองได้นะเราควบคุมคนอื่นได้ด้วยนะ คือมันจะเป็นอย่างเนี้ยแฮทก็แบบเดี๋ยวเขากำลังจะแบบพยายามแบบบอกทุกคนเหมือนกับว่าแบบเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องมีตำรวจแล้วนะ เอางบนั้นในตรงนั้น เอาไปใช้ที่อื่นนะอย่างอื่น อย่างเช่นแบบการเรียนแบบว่าให้ให้โรงเรียนหรือให้อย่างอื่นนะฮะอันนี้ก็คือเพื่อนแฮทครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ไปต่อ
Any trouble out there, if you see someone who needs some help, please just scream the word.
โอเค คือตรงนี้มันจะเป็นคันที่มันจะตามกลุ่มผู้ประท้วง คือตอนแรกๆนะเขาอยากจะให้รถคันนี้นำเพราะว่าเขาจะแบบว่าเปิดเพลงให้ให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างเนี้ย แต่ว่าตำรวจเขาแบบห้ามเขาไม่ให้ก็เลยเขาไม่ได้เขาจะไม่ได้ทำเนาะโอเค เดี๋ยวไปต่อครับดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคนสู้ๆ คือแฮทจะบอกเลยตอนตอนนี้นะ งานมันเพิ่งเริ่มนะครับ ก็คือ ความรู้สึกมันแปลกเลยตอนตรงนี้เพราะว่ามีตำรวจตั้งแต่แรกเลยครับ ตั้งแต่แรก ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาก็นำตรงนี้ครับทุกคนเขานำเขาคือเขานำเลยอ่ะ มีคนตำรวจเนี่ยเขาก็ลงจากรถเดินกับกับทุกคนนั่นแหละแฮทก็ไม่รู้ว่าเขาแบบว่าแบบมาทำยังไง รอบอื่นๆนะเขาไม่ได้ไม่ได้ตามอย่างนี้ครับ คือเขาจะอยู่ของพวกเขาแบบว่าแค่แบบปิดถนนเฉยอย่างเนี้ย ก็นั่นแหละเดี๋ยวแฮทก็หวังว่ามันจะ โอเคครับมันจะไม่มีใครแบบหัวร้อนเกินอย่างเนี้ย โอเคสู้ๆครับดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปครับ No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! เขาบอกว่าถ้ามันไม่มี อันเนี้ย ความยุติธรรมเขาจะแบบประท้วงต่อไปอย่างนี้ครับทุกคนเฮ้ยดูสิอันนี้ก็คือ ร้านอาหารไทยจ้า สวัสดีครับ อันนี้ฮะก็มีเพื่อนทำงานที่นี่ครับทุกคน โอเคไปต่อครับ ตำรวจครับตรงนี้ครับสองคนเนี้ยแล้วก็อีกกลุ่มตรงเนี้ยก็คือตำรวจครับ ตรงนี้นะ กลุ่มผู้ประท้วงเขาชอบพูดอันเนี้ย Whose streets our streets มันจะแปลว่า ถนนของใครถนนของเรา นั่นแหละ เขาก็กำลังจะบอกว่านี่ก็คือแบบของเราเนี่ยคือของส่วนบุคคลของของคนธรรมดาอย่างเนี้ยเฮ้ยต่อไปครับ
Hands up, don't shoot. Hands up, don't shoot. Hands up, don't shoot.
คือรอบนี้คือมันจะมีตำรวจอย่างเนี้ยชุดตรงเนี้ยเขาก็จะเดินแบบข้างๆการประท้วงรอบนี้นะคือมันโคตรแปลกอย่างเนี้ยก็ปกติมันมันจะไม่มีตำรวจแบบว่ามาอะไรแบบใกล้ชิดกับกับการประท้วงอย่างเนี้ยไอ้ก็คิดว่ามันอาจจะแบบทำให้คนอื่นแบบว่าแบบมีปัญหากันได้นะเดี๋ยว แฮทก็หวังว่ามันจะโอเคนะมันอาจจะเป็นเพราะว่า รอบนี้มันจะเป็นการประท้วงการประท้วงกันที่ใหญ่ที่สุดที่เมือง Pheonix Arizona เนาะ เดี๋ยวแฮทเองก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเขาต้องแบบทำแบบเนี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกันต่อครับ อันนี้ครับเขาจะถามเพื่อจะแบบว่าแบบป้องกันอาคารป้องกันกระจกอย่างเนี้ย มันมีตรงนู้นด้วยครับทุกคน คนนี้ก็ก็สู้กันเฉยๆครับ เจอแล้วเจอแล้วตำรวจครับก็เอาจริงๆรอบนี้ตำรวจโคตรเยอะนะกลุ่มใหญ่ตรงนู้นครับทุกคน ก็นั่นแหละ รอบนี้มันจะมีตำรวจ เยอะ มันปืนของจริงอ่ะตรงนี้ก็คือ อ่าสถานีตำรวจนะครับทุกคนสถานีสถานีตำรวจครับ ตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
Eight minutes and forty-six seconds was how long it took for the police. Don't forget
เขากำลังจะพูดถึงเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นกับจอร์จฟลอยด์ครับทุกคน คนก็เยอะมากเลยคือแบบถนนมันเต็มครับ ตอนนี้ครับเขากำลังจะพูดว่า ตำรวจที่เหยียดผิวเขาต้องแบบเขาต้องโดนไล่ออกอย่างเนี้ยรอบเนี้ย มันเดือดจริงครับเดือดของจริงแฮทก็แบบเห็นตำรวจหลายคนที่เขาจะใส่ชุดธรรมดาแต่ว่าเขาจะพกปืนเขาจะอยู่ในกลุ่มการประท้วงด้วยครับทุกคน ก็มันมันน่ากลัวนิดนึงครับบางทีก็ไม่ไม่รู้ว่าใครคือตำรวจใครคือแบบกลุ่มผู้ประท้วงจริงๆครับ ไปต่อครับไปต่อครับทุกคนเห็นได้ว่ากระจกตรงนี้มันมันแตกแล้วครับก็คือ มันมันนั่นแหละก็มันเคยมีเหตุการณ์ตรงนี้ครับแฮทก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนนะตอนนั้นแหละก็คือบางทีอ่ะ มันจะมีเหตุการณ์แบบว่าไม่ดีอ่ะเกิดขึ้นครับทุกคนเดี๋ยวไปเดินต่อครับ
Black Lives Matter! Black Lives Matter!
ตอนนี้ครับก็คือเขากำลังจะ <laughs> ตอนนี้เขากำลังจะพูดว่าเขาไม่ไม่อยากจะมีทรัมป์อีกต่อไปลุงทรัมป์เขาอยากให้ให้ ลุงทรัมป์ออกจากตำแหน่งของเขาตอนนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยตำรวจเนี่ยเขากำลังจะบอก กลุ่มผู้ประท้วงที่จะแบบเลี้ยวตรงนี้ครับ เฮ้ยมันน่ากลัวจริงๆเฮ้ยก็ตกใจจริงๆคู่ นึกว่ามันจะมีอะไรจริงๆอ่ะไปต่อครับโอเคครับทุกคนอันนี้คือเรามาถึงจุดหมายของการประท้วงรอบนี้ครับ ตอนนี้ก็คือมาถึง อาคาร หลวงเมืองหลวงตรงนี้ครับทุกคนมันจะมันใหญ่มากเลยกลุ่มผู้ประท้วงเขาจะมารวมตัวกันตรงนี้ครับตรงนี้เลยครับแล้วเขาจะแบบว่าประท้วงกันต่ออย่างนั้นแหละ เดี๋ยวไปเจอกันตอนตอนนั้นเลยครับ จัดไปครับ
Try to come down to the grass if you can. It'll help you with the shade too. It'll help you with the shade too, all right? Is numbers. If we have numbers, we have power. But the people
ครับทุกคนคือตรงนี้มันจะเป็นอาคารเมืองหลวงครับตรงนี้ครับก็มันมันใหญ่พอสมควรแล้วมันดูดีด้วยแต่ว่ามันจะมี เขาเรียกว่ารั้วรั้วก็ที่จะกันไว้นะฮะ ไม่ให้ใครเข้าไปไม่ให้ใครแบบเข้าใกล้ด้วยครับทุกคนนั่นแหละ อ่าคือกลุ่มผู้ประท้วงเขาจะอยู่ตรงนี้ครับอ่าเขาได้ตกลงไว้กับตำรวจแล้วว่าเออเขาจะไปถึงจุดจุดนั้นแล้วรวมตัวกันตรงนั้นนะเพราะว่า คือไม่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 มีใครที่จะแบบใกล้ตรงนี้ครับถ้าจะมาใกล้ตรงนี้ก็คือคุณจะถูกจับนะครับแฮทก็จะไม่ได้ถูกจับเพราะว่าแฮทได้ขออนุญาตก่อนไงก็บอกว่าก็ต้องต้องขออนุญาตในสถานการณ์แบบนี้ครับทุกคน ดังนั้นแหละก็เอาจริงๆเออมันจะมีตำรวจตรงตรงตรงนู้นด้วยครับตรงบนอาคารครับเดี๋ยวแฮทก็ต้องไปนั่นแหละเดี๋ยวแฮทก็ว่าจะไปครับกลับไปครับผมตรงนี้ครับทุกคนมันจะมีตำรวจเห็นปะ บนอาคารตรงนี้ครับ ตรงอ่าตรงนี้ด้วยครับ ทั้งสองฝั่งนะครับแฮทก็รู้สึกว่าแบบมันอาจจะมีที่อื่นด้วยก็ได้นะครับแฮทก็รู้สึกว่ามันอันนี้คือแบบ เหมือนกับว่าแบบ เอฟ บี ไอ หรือ ซี ไอ เอ อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวเราจะเข้าเข้างานต่อไปครับอ่าตรงนี้มันจะมีคนหนึ่งเขากำลังจะถูกจับจากตนจากตำรวจครับแฮทก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรมาแต่ว่าก็นั่นแหละระวังตัวครับใจเย็นๆนะลูกโอเคครับทุกคนโอ้ งานรอบนี้มันเกือบเสร็จแล้วครับอ่าเอาเป็นว่าคือแบบรวมๆแล้วอ่ะก็มันการเป็นการประท้วงกันอย่างสันติแต่ว่าคือมันมันได้มีเหตุการณ์บ้างแบบที่ได้เกิดขึ้นมันจะมี การจับบางคนแบบว่าเขาไปทำอะไรมาแฮทไม่รู้แฮทไม่ได้เห็นเองนะแฮทไม่ได้ถ่ายด้วย แต่ก็ก็ไม่เป็นไรก็ยังน้อยคือแบบรวมๆแล้วอ่ะมันคือการประท้วงกันอย่างสันตินะมันดีครับหลายๆคนที่ออกมาในวันนี้ครับทุกคนเดี๋ยวแฮทว่าแฮทจะเดินไปที่รถกลับไปที่รถเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันค่อยๆสรุปให้แบบวันนี้แบบได้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคนยังมาประท้วงกันอยู่ด้วยครับทุกคนและพวกเขาต้องการอะไรด้วยครับเดี๋ยวเจอกันครับ จัดไปโอเคครับแฮทก็มาถึงบ้านแล้วครับเรียบร้อยยังปลอดภัยด้วยครับทุกคน เยี่ยมครับเอาเป็นว่ารอบเนี้ยก็โอเคดีครับผมก็มันไม่ได้แบบแย่เหมือนแบบครั้งอื่นๆนะแต่ว่าตอนนี้การประท้วงที่อเมริกากลายเป็นการประท้วงเรื่อง การเหยียดผิวมาเป็นอย่างอื่นๆด้วย ก็มันเอาจริงๆนะคือเขาจะมีหลายอย่างที่เขากำลังจะขอในตอนนี้นะอย่างเช่น เขาไม่อยากจะมีตำรวจแล้วบางทีหรือเขาไม่อยากจะแบบให้งบมากนะกับกับตำรวจอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเราใช้เงินเยอะ แบบว่าให้ให้เงินเยอะกับตำรวจนะเขาก็คิดว่าเราอาจจะแบบเอาเงินก้อนนั้นไปใช้กับอย่างอื่นก็ได้อ่านั่นแหละถ้าจะบอกว่ารอบนี้มันจะเป็นการประท้วงกันที่ใหญ่ที่สุดแฮทก็ว่ามันมันอาจจะแบบเท่ากับยังแบบครั้งอื่นๆนะที่เราเคยทำมาก่อนนะแต่ว่าสำหรับแพทแฮทก็รู้สึกว่าการประท้วงกันที่อเมริกามันจะค่อยๆหายไปก็คือมันจะแบบว่าแบบค่อยๆแบบไม่มีแล้วอ่ะก็นั่นแหละครับทุกคนอ่าทุกคนแฮทก็รู้สึกว่าที่อเมริกาหลายๆคนเขากำลังจะใจเย็นๆกับทุกเรื่องและมากกว่านั้นนะคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยบ้างด้วยครับทุกคนมันไม่ใช่ว่าโดยใช้เวลาคนอเมริกาเขาแค่ลืมเฉยมันไม่ใช่ครับนักการเมืองเขากำลังจะมาปรึกษากันมาประมูลกันว่าเออเราจะทำยังไงเราจะช่วยแก้ไขสถานการณ์ได้ยังไงเราจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ยังไงอย่างเนี้ยก็เอาเป็นว่าอเมริกาที่อเมริกามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับทุกคนซึ่งแฮทเองก็รู้สึกว่ามันคงดีนะจริงๆนะนะอยากจะขอให้ทุกคนที่จะรักกันละกันครับแล้วก็อ่าแบบไม่ต้องดูถูกคนอื่นนะจริงๆอ่ะที่อเมริกาแฮทก็รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วถัดไปก็คืออเมริกามันจะต้อง จัดการเรื่องโควิดต่อไปครับทุกคลิปพวกอันเนี้ยคลิปการประท้วงกันแฮทก็รู้สึกว่าในช่องเนี้ยมันอาจจะมีแค่นี้นะมันอาจจะมีคลิปอื่นบ้างหรือเราอาจจะแบบพูดถึงเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ อ่าหรือถ้าเกิดว่าคนขอเยอะนะอยากจะรู้ว่าสถานการณ์การประท้วงการที่อเมริกามันเป็นยังไงแฮทอาจจะจัดให้ก็ได้แบบถ่ายคลิปอีกอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับเอาจริงๆก็มันแล้วแต่คนผู้ชมคนผู้ชมอยากได้อะไรก็จัดไปเลยจ้านั่นแหละแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ครับเรามีแค่นี้ครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในคลิปอื่นนะครับคลิปหน้าเลยครับทุกคน เฮ้สู้ๆนะครับทุกคนอีกไม่นานแฮทอยากจะได้กลับไปที่ไทยจริงๆช่วยกันกดไลค์ให้แฮทด้วยครับเป็นกำลังใจให้หน่อยบ๊ายบาย